สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปกินอะไร
ทำไมดิ
아, 삼겹살 먹으러 갈 거야.
ทีนี้อ่ะโนบิตะบอกว่าหมูย่างอร่อยมาก ก็ย่างเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคนวางให้อยู่บนนี้
น่าจะกรองน้ำมันหรือเปล่า
อ๋อใช่เจกูเขาบอกว่าเจกูผู้ชายหน้าตาดีใช่ไหมดูดิพนักงานทุกคนหน้าตาดีหมดนะ
แอบเห็นนิดนึงแล้ว
สูงด้วย
เธอหัวเราะอ่ะ
아, 매우다, 이게. 가식적으로 보면 되지.
인도
왜?
인사 해라.
아, <laughs> 벌써부터 찍지 마 라.
인 사해라.
สวัสดีครับ
아니 마스크 벗어봐라.
아, 됐다.
마스크 벗어봐라.
<laughs>
벗 어라 일단.
왜? 왜 이거는?
ทุกคนจำได้ไหมครับเพื่อนผมมาชื่อโนบิตะวันนี้มาหาบ้านเรานะมาเที่ยวนะวันนี้โนบิตะพาเราไปกินอร่อยอร่อย
아,
ทุกคนอยู่ตรงนี้ขึ้นรูปให้นะครับหน้าเหมือนกับโนบิตะแค่ไหน
จริงๆเพื่อนชื่ออะไรนะ
มินโฮ
มินโฮทำไมไม่เรียกมินโฮอ่ะ
ก็เหมือนชื่อดาราปะหน้าตาไม่เหมือนดาราแต่ชื่อดาราใช่ไหมอะ
มินโฮก็น่ารักดีออกเรียกมินโฮแหละคนจะได้ไม่
โนบิตะโนบิตะ โนบิตะดีกว่า
어, 노비타야 가자.
แล้วก็เธอ
มินโฮ
เอา ไม่ใช่อันนี้คือของเพื่อนคนอื่นโนบิตะไม่ผมร่วง
เออ เอาเรา
เพื่อนอีกคนนึงผมร่วงเธอเอาหูปังมาดิทุกคนโซ่มาเตรียมหูปังมานะครับหูปังอันนี้ก็คือทำให้แบบ
ขอโทษ Translator
translator เธอใส่อันนึง แล้วก็ให้โนบิตะใส่อันนึงดิมินโด이거 여봐라
ข้างซ้ายข้างซ้าย
이거 번역기거든?
ข้างซ้าย
어,
아니 되나 보자 ลองดูรักกันทุกคนอันนี้เสียเงินเยอะนะแต่ทำงานโอเคหรือเปล่าเธอพูดภาษาไทยก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ มินโฮสวัสดีค่ะ
어, 안녕하세요, 가는데.
네가 한국말로 말해봐라.
남쏨 안녕하세요.
ก็สวัสดีแต่ว่าเพื่อนเธอเรียกชื่อเขาว่าน้ำส้มไงเลยผิด
<laughs> เธอบอกถามว่าวันนี้กินอะไร
วันนี้กินอะไรมินโฮวันนี้กินอะไร
안 돼가지고 뭐 희한하게 먹대는데?
เอาใหม่เอาใหม่
ใช้ได้แต่ว่าต้องค่อยๆพูด
อืม뭘 하는데?
천천히 말해야 된다는데?
오 맞다 맞다 맞다.
음,
มินโฮวันนี้กินอะไร
나 오늘 하나도 먹지 않았어.
อ๋อเพื่อนเธอนึกว่าวันนี้กินอะไร
เธอบอกว่าวันนี้จะกินอะไรทำไหมดิ
วันนี้เราจะไปกินอะไร
아, 삼겹살 먹으러 갈 거야.
หมูสามชั้น
เอ้ยถูก ถูกใช้ได้ใช้ได้
또 협찬이냐?
อันนี้ <laughs> 그냥 산 거다. 가자 이 제.
아, 그 랬다고?
아 맞다. 더 ให้โนบิตะเลือกของขวัญดีกว่าไหม
อะไร ของขวัญอะไร
นี่ไงมินโดนี่가지고 먹고 싶으면 골라라. 선물 사온 거 중에. เธอเปิดให้หน่อยดิ
그건 뭔데?
마스크 트랩.
마스크 테이프는 필요 없 고.
근데 여기 내 이름 적혀 있다.
아, 그건 필요 없다.
<laughs>
그럼 이거 할게.
그냥 겨우?
어,
โนบิตะบอกว่าอันนี้ไม่ชอบเพราะว่าเขียนชื่อเขาไว้
ใคร
이런 거는 안 먹은 애들 줘라.
이거 가져가라 망고.
아, 망고 안 먹는데?
โนบิตะ 지금 어디로 가는지 설명해도.
아, 팔공산 갈 거야, 팔공산.
팔공산?
어, 대구에 팔공산이 있어.
팔공산 คือแปลว่าเป็นเหมือนเขานะครับทุกคนเขาว่าชื่อไพกง
ภูเขา
ภูเขามีอะไรเล่าให้อันหนึ่งทุกคนเมื่อวานนะส้มกับผมอ่ะนั่งแท็กซี่ใช่ไหมครับ
เออ
ขับรถน่ากลัวมากคุณลุงอ่ะ
เขาเห็นคนรีวิวอะบอกว่าที่เกาหลีอะขับรถอะห่างกันแบบหนึ่งคันหนึ่งใช่ไหมแบบช่วงหนึ่งคันอะแต่รู้ไหมว่าข้างๆอะกระจกอะแทบจะติดกันติดกับรถเราเลยนะ
ใช่ ทุกคนต้นผมขับรถที่ประเทศไทยใช่ไหมครับผมก็บางทีบ่นนะทำไมคนไทยชอบขับรถติดกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อวานนะเรานั่งแท็กซี่แล้วก็ผมก็เปลี่ยนคิดนะครับที่เกาหลีขับรถแบบน่ากลัวมากกว่า
อืม
เมื่อวานใช่ไหมครับทุกคนเรานั่งแท็กซี่อ่ะคุณลุงขับให้ใช่ไหมคุณลุงก็แบบชอบบ่นนะใช่ไหม
บีบแต่ตลอด
ปีด ตีตีแล้วก็แบบเสียงแบบรถข้างหน้าอะไรเงี้ยแบบ ส้มกับผมมาจับมือเล็งๆกันเราจะตายหรือเปล่าอะไรเงี้ยนี่ทุกคนเห็นไหมครับห่างกันอย่างนี้นะ
ต้องดูตอนที่รถติดค่ะรถจอดอะจะเห็นว่าแบบว่า
เออ
เว้นระยะห่างกันหนึ่งคันช่วงคัน
ใช่ ทุกคนถึงแล้วนะครับทีนี้อ่ะโนบิตะบอกว่าหมูย่างอร่อยมาก
หมูสามชั้น
หมูสามชั้นเธอ
อ่ะ
เป็นยังไงบ้างอ่ะบรรยากาศแปลกไหมวันนี้อากาศดี
야, 이거 뭐 먹을래?
왜 주문 먼저 해야 되나?
어, 그냥 준 비해준다.
왜?
여기는 추가 잘 안 된다.
아,
그냥 이거 해라. 가격세 닦아.
가족 세트?
니 다 먹을 수 있겠나? 남손 많이 먹어?
เธอกินเยอะไหม
많이?
ไม่เยอะมากค่ะ
ไม่เยอะ
많이 먹냐고?
가족 세트 할까? ทีนี้ต้องสั่งก่อนเพราะว่าอะไรรู้ปะลูกค้าเยอะอ่ะกินแล้วก็สั่งเพิ่มยากไง
อืม
สั่งที่เดียวแล้วก็ต้องไปกินข้างใน นั่งรอก่อน ดูนะ อันนี้ก็เป่าของใคร
โนบิตะ ตัวเองอยู่ไหนอยู่นู่น
คุยโทรศัพท์ทิ้งก็ปล่อยตรงนี้
เขารู้สึกว่าเคยเห็นคนอ่ะเล่าว่าถ้าเกาหลีอะวางมือถือไว้หรือว่าวาง
เอ
กระเป๋าตังค์ไว้อ่ะไม่หาย
อปกติกาแฟอ่ะกาแฟอย่างนี้กัน
ยังไงก็ไม่ค่อยหายเพราะว่าแบบเหมือนว่าที่เนี่ยตำแบบดุใช่ไหม
เออ
กฎหมายอ่ะ
เนี่ยวางแล้วก็ไปไหนก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่าที่เกาหลีทุกที่มีกล้องอ่ะถ้าหายใช่ไหมครับแจ้งตำรวจกับแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
แจ้งตำรวจแล้วก็ตำรวจปลดกล้องที่แบบ CCTV แล้วก็จับแป๊บเดียวนะครับทุกคนแต่ว่าผมรู้สึกเป็นไม่ยอมรับนะครับโนบิตะทิ้งไว้อย่างเนี้ยผมรู้สึกแบบไม่สบายใจอ่ะเขาเก็บก่อนนะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ขโมยนะเขาเก็บก่อน อย่างเดียวทุกคนดูบรรยากาศนะครับ ประมาณนี้รู้สึกเหมือนแบบข้างในด้วย แล้วก็นั่งดูวิวข้างนอกด้วย อ๋อเราได้ตัวนี้นะครับทุกคนแล้วก็มีแบบเตรียมของแบบเรียบร้อยก่อนนี่เห็นไหม อย่างนี้ดีแล้วก็ทุกคนอันนี้ก็คือกระทะนะครับ
ใหญ่มาก
กระทะใหญ่มากนะ ใช่ไหม แล้วก็อันนี้คือกับแก้มมีซอสสองอย่าง
อันนี้มีอะไรคะ
อันนี้เกลือกับเขาก็ไม่รู้เหมือนกันจิ้มที่จิ้มหมูย่างบ้าง แล้วก็น้ำจิ้มโซยุคันจังอันนี้ซัมจัง
อ้าวเหรอ
แล้วก็ผักที่หกกิน แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะอันนี้เหมือนผักสลัด เขาเคยทำให้เธอแล้วไง
เป็นออเดิร์ฟ
เธอกินเส้นหลอดก่อนไหมเขาอยากรู้ว่าเธอกินแล้วก็แบบรสชาติเหมือนหรือเปล่า
น่าอร่อยนะ
เขาอยากรู้นะข้างในแบบน้ำจิ้มแบบเพื่ออะไรสีแดงๆอ่ะ ต่างกันบ้างไหม
ต่างกับใคร
ต่างกันที่เขาทำให้กิน
มากเลย
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
เหมือนสลัดที่แม่ทำให้อ่ะ
ใช่ไหม เดี๋ยวเขาลองชิมบ้าง ไม่ลองชิมแล้วเพราะว่ามาแล้ว แล้วก็เส้นนี้นะครับทุกคนมีกุ้งด้วยปลาหมึกด้วยนะแล้วก็หมูด้วย ตัวนี้เธอเชื่อได้หรือยังเขาอธิบายว่าคนเกาหลีไม่หมักหมู
เชื่อแล้ว
เห็นไหมแค่ทาเกลือใช่ไหมแล้วก็ย่างกิน โอ้ ว้าว ว้าวเห็นไหมครับทุกคนเผาแล้วก็แบบหมูที่สวยมากนะ
อีใส่อะไรนะเหล้าเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ชิ้นหนามากอ่ะ
ใช่ไหม เห็นไหมครับทุกคนทุกคนก็เตรียมถ่ายวิดีโอ โอ้ยเห็นไหมทุกคน สามชั้นก็เรียบร้อย ก็ย่างเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคนวางให้อยู่บนนี้
น่าจะกรองน้ำมันหรือเปล่า
อ๋อใช่ ก็ เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ยังไม่ได้กินเลย
ไม่ใช่เตกูเขาบอกว่าเตกูผู้ชายหน้าตาดีใช่ไหมดูดิพนักงานทุกคนหน้าตาดีหมดนะ
แอบเห็นนิดนึงละ
สูงด้วย วันนี้ต้องขอบคุณโนบิตะนะ
เลี้ยงเหรอ
ไม่เลี้ยงเขาเลี้ยง แต่ว่าโนบิตะแบบเลือกให้ดีๆไง
เลือกร้านดี
왜?
벌써 먹었나?
그래.
รีบกินรีบกินโนบิตะเริ่มกินแล้ว왜 먹는 건지 보여줘 민도.
그냥 여기 찍어 먹으면 된다.
고기
어.
소스에 찍어서 어떤데?
맛있다고. 니 먹어봐라. 여기 잘한다.
เมื่อกี้เห็นโนบิตะจิ้มอยู่ตรงนี้สีแดงๆ
อร่อย
อร่อยไหม เอาใส่หมูใช่ไหมต้องมีผัก ปึ๊บ ต้องกินอย่างนี้พี่
อร่อยมากครับเอาพูดจริง
เธอหัวเราะอ่ะ
매운탕인데. 어? 매운탕인데. 가식적으로 먹고 있어.
เพื่อนบอกว่าเขากินปลอมมาก
카메라 노는 거 아이가?
ก็ยังไม่จบนะครับทุกคนต้องยังกิมจิด้วย 콜라 두 개 주세요. ปกติประเทศไทยอ่ะเรียกพนักงานต้องอย่างนี้ใช่ไหมครับหรือว่ามองนี่ใช่ไหมอยู่ตรงนี้ต้องเสียงดังพูดเมื่อกี้ผมก็ยกมืออย่างนี้ใช่ไหมครับโนบิตะบอกว่าจะทำอะไร <laughs> จะเพื่อนเหรออะไรอย่างเงี้ยโนบิตะไม่เข้าใจไงนี่เหรอ อันนี้ข้างในน้ำแข็งไม่ใช่กินนะครับทุกคนทำให้เย็นเฉยๆ
เอาเลย
โอ้ผมก็แบบ
เกือบจะคีบใส่แก้วแล้ว
ผมก็สงสัยทำไมให้น้ำแข็งแค่นี้
เธอเป็นคนเกาหลีทำไมเธอต้องถามคนเกาหลีด้วยเหรอว่าอะไร
เราอยู่ที่ไทยนานเกินไปไง ทุกคนผมคิดว่าที่เกาหลีอาหารมันก็ต้องยากอ่ะแต่ว่าจริงๆไม่ใช่นะครับ ราคาแพงหน่อยแต่ว่ามีอยู่นะโนบิตะบอกว่าตั้งใจพามาที่นี่เพราะว่าอะไรรู้ปะ
เพราะว่า
ถ่าย YouTube ได้ด้วยไง
ขอบคุณเพื่อนยัง
เขาขอบคุณเยอะ
โคมาวอ
아. <laughs>
เพื่อนเธอบอกว่า
อ๋อ ก็ขืนไง จริงๆอ่ะเรามาที่นี่ต้องสั่งก่อนเพราะว่าอะไรรู้ปะ
เพราะว่า
สั่งเพิ่มยากไงเพราะว่าทำให้แบบ
อ๋อใช่
ไฟ ต้องโชว์ไฟด้วยอะไรด้วยไง
ทีเดียวใช่ไหม
ทีเดียว
อันนี้เพื่อนเธอเคยมายัง
เออ
ซุปกับเราอ่ะลืมเอาอะไรมา
와.
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อืมเอาจริงๆนะทุกอย่างอร่อย แต่รู้สึกขาดอะไรอันหนึ่งก็คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มประเทศไทยอร่อยกว่า
ที่นี่ส่วนมากจิ้มเกลือจิ้มอะไรอย่างงี้เบา
อืม ทุกคนดูนะครับ เต้าหู้ เรางงมากทำไมเต้าหู้ก็ยังให้แต่ที่นี่ดีนะมีอะไรกินเยอะไม่ใช่หมูอย่างเดียวใช่ไหมซีฟู้ดผักไส้กรอกอะไรเงี้ย
ๆพี่เธอจะกินหัวกุ้งไม่ใช่เหรอ
ไม่มีใครกินเนาะ 뭐야 뭐? 진짜 새우 맛있는 부분은 머리다.
เธอบอกกินหัวกุ้งได้เหรอ
여기 했나 봐, 뭔가อย่างเงี้ย
ตอนที่เธออยู่เกาหลีเธอกินไหม หัวกุ้ง
ส่วนมากคนเกาหลีไม่เคยกินผมก็กินหัวกุ้งตั้งแต่อยู่ที่ไทย เพราะว่าข้างในมีมันไง근데 새우가 다르다. 태국은 머리 큰 새우잖아. 그러니까 머리가 안에 막 내장 같은 거 맛있는 거 많거든. 아니 1เซตนะครับสามารถกินได้3-4 คนราคาอยู่ที่ 89,000 วอน
อัพมา
2,000 กว่าบาท
ไม่แพงนะ
ไม่เกิน 3,000 ไม่แพงเนาะจะกินหมูย่างที่ประเทศไทยอ่ะแบบไม่ถึง 1,000 นะอย่างเงี้ย
เอาเหรอ
แพง เราอะคิดกับราคาประเทศไทยก็เลยรู้สึกแพงใช่ไหมเดี๋ยวคนเกาหลีคิดว่าไม่แพงมินโด 이 정도에 이 가격이면 비싼 거가.
여기에 보통 비싼 거 아니야?
그냥 보통 가격 เห็นไหมโนบิตะธรรมดา
ปกติ
갑오징어만 해도 한 마리에 10,000원씩 할걸?
아 진짜?
어, 근데 여기 두 마리 들어가 있.
หมึกกระดองอ่ะหนึ่งตัว300 กว่าบาท
한국은 해산물이 좀 비싼 편이야.
근데 한국에 바다가 많은데 왜 해산물이 비싸?
พี่ขอหมูหน่อย
แต่เข็มทองเขารู้
สับปะรด ปลาหมึก
ตัวกินแบบพิเศษเลยเหรอ
อ่ะพี่
ไม่ให้เธอกิน
พี่
ไม่
พี่ ใครจะไปเคี้ยวได้
ทั้งหมดประมาณ 93,000 วอน ก็เกือบ 3,000 นั่นแหละ ไม่ถึง 3,000 นะ 2,000 กว่าบาท
อันนี้วิวแถวร้านที่บอกว่าเป็นร้านภูเขา
แล้วก็ทุกคนวันนี้โนบิตะพาเรามากินข้าวอร่อยมากนะครับเอาจริงๆอร่อยไหมเธอ
อร่อยค่ะ
อร่อยเนาะหมูย่างเกาหลีอร่อยนะครับทุกคนมีอะไรนู่นนี่แล้วก็แบบดูกิจกรรมอะไรแบบสนุกสนุกเผาบ้านด้วยตลกดีสนุกดีแล้วก็วันนี้นะครับทุกคนโนบิตะมีงานอยู่แล้วก็ต้องกลับบ้านนะโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้กันนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ชื่อมา